สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Playalot ครับ และคลิปนี้อยู่กับคลิปสรุปข่าวประจำสัปดาห์นะครับ ซึ่งอัพวันที่ 26 กันยายนละ เราจะมาดูกันนะครับว่าอะไรบ้างที่เกิดขึ้นในรอบสัปดาห์ที่ผ่านมา และในอาทิตย์หน้าครับจะมีอะไรเกิดขึ้นบ้างในสัปดาห์ถัดไปครับ ก่อนอื่นเลยคลิปนี้ไม่ใช่คลิปแนะนำในการลงทุนนะครับ เป็นเพียงคลิปรีวิวหรือเล่าข่าวเฉยๆว่ามีอะไรมาอัปเดตกันบ้างในวงการเกม NFT นะ ฝากกดติดตามช่อง YouTube Playalot แล้วก็เพจ Facebook Playalot ด้วยครับ เพื่อจะไม่พลาดข่าวสารต่างๆในวงการเกมนะครับ เริ่มข่าวแรกครับจาก Monsta Infinite ครับ หลังจากที่เขาประกาศขายเหรียญนะ และเหรียญก็ราคามาอยู่ที่ราวๆ 2.0 US ดอลลาร์ครับ ปัจจุบันราคาก็ตกลงมาอยู่ที่ 1.4 1.5 US นะครับ แต่ก็พอเข้าใจได้ละ เพราะตลาดหลักมันก็ร่วงกันหมดนะ ใครที่ถือเหรียญเกม ตอนนี้ทุกเหรียญเป็นเหมือนกันหมดนะครับ เพราะว่าตลาดหลัก Bitcoin หรือแม้กระทั่ง BNB ซึ่งเป็นเหรียญที่เราใช้แลกเปลี่ยนในเครือข่ายของ BSC SmartNet นะครับ Smart Chain เนาะมันราคาตกครับ ตอนสัก 2 สัปดาห์ 3 สัปดาห์ที่แล้วนะ BNB อยู่ที่ 400 500ล่ะ ตอนนี้อยู่ 300 นิด ๆ เองนะครับ ก็ถ้าเกิดเทียบกันว่า 1 BNB คุณซื้อเหรียญเกมได้เท่าไหร่ ปัจจุบันมันก็ใกล้เคียงกันครับ เพราะฉะนั้นก็ต้องรอตลาดหลักนะ ถ้าใครที่กังวลอยู่กับการที่จะถือเหรียญเกมนะครับ แล้ว Monsta มีอะไรอัปเดตบ้างครับ ตอนนี้ก็มีการ AMA ออกมาใหม่นะครับ เดี๋ยวผมจะลองไปนั่งดูอีกทีนึงว่ามีอะไรที่สำคัญและเผื่อมาทำคลิปแยกกันอีกทีนึงนะ ในช่วงเดือนตุลาคม วันที่ 12 ตุลาคมนะ เขาจะทำการเปิดตลาดซื้อขายครับ เปิดตลาดซื้อขาย ก่อนหน้านั้นน่าจะมีการขายไข่มานะครับ แล้วก็เรื่องราวของจำนวนเหรียญที่จะใช้ซื้อเจ้า Monsta Infinite ตอนนี้ก็ทาง Developer ก็ออกมาว่าน่าจะใช้ระบบคล้ายๆกับ Oracle ครับ คือเขา plan ของเขาเนี่ยก็คือการที่จะขายไข่ในราคาราวๆ 10 US ดอลลาร์ถึงประมาณ 50 US ดอลลาร์ไม่เกินนี้สำหรับการเล่นทั้ง 1-3 ตัวละครครับ เพราะฉะนั้นจากราคาตอนแรกที่เราคาดการณ์กันว่า 1 ตัวละครเท่ากับ 80 โมนี่อาจจะถูกกว่านั้นนะ อาจจะ 10 โมนี่หรือ 20 โมนี่ยังไงใครสนใจต้องลองติดตามดูอีกทีนะ คาดว่าอันนี้ส่วนตัวนะ น่าจะมาขายไข่เร็วๆนี้นะครับ ก็ติดตามกันอีกทีหนึ่งมาถึงเกมต่อมาครับ คือ Wanaka Farm ครับ เกมนี้เนี่ยวันนี้นะ 26 ครับ ก็จะขาย land แล้ว จะขาย land แล้วนะครับ ใครที่ลง whitelist เอาไว้ ตอนนี้เขาแบ่งใหม่นะ จากคลิปล่าสุดนะครับ ที่ผมบอกว่าเขาจะมีทำการขายแบบ first come first serve ละ ตอนนี้เขาเปลี่ยนปรับปรุงกฎใหม่นะครับ ใครที่ไปลงชื่อเอาไว้ใน whitelist ในแบบฟอร์มของ Google Play ขออภัย Google Form ลงชื่อเอาไว้เขาประกาศรายชื่อ 9,000 คนแรกแล้วครับสำหรับอีก 4-5,000 คนนะ เดี๋ยวเขาจะประกาศในเย็นนี้นะครับ และวันที่ 26 หรือคืนนี้เวลา 4 ทุ่ม จะเปิดให้ทำการซื้อ land ได้ครับ อีกตัวหนึ่งที่คนสับสนกันนะครับไอตัว Babylon นะที่เขาบอกว่าจะทำการซื้อขาย land ได้ในแพลตฟอร์มของ Babylon ตัวนี้ก็คือว่าหลังจากที่คุณซื้อ land ไปแล้วจากตัวเกมจาก Wanaka นะ คุณสามารถไปตั้งขายได้ครับ มันเหมือนเป็นแพลตฟอร์มในการซื้อขายแลกเปลี่ยนละคล้ายๆกับ OpenSea ประมาณนั้นนะฮะหรือ Binance NFT ซึ่งใครได้ land มา คุณอยากไปขายบนแพลตฟอร์มของ Babylon ก็ได้ ซึ่งจะใช้เหรียญที่ชื่อว่า Baby ครับ นะไม่ใช่ว่าเขาจะขาย land ครั้งแรกที่ Babylon นะ คุณต้องซื้อ land จาก Wanaka ก่อนครับ หลังจากนี้เมื่อตัวเกมเปิด Wanaka เปิดแพลตฟอร์มหรือตลาดของตัวเอง คุณถึงมาทำการซื้อขายแลกเปลี่ยนในแพลตฟอร์มของ Wanaka ได้นะครับ อันนี้ก็คือเหมือนเป็น ร้านค้าที่เขาเปิดให้เอา land ของ Wanaka ไปวางขายได้นะอย่าสับสนกันนะ ใครที่สนใจจะไปซื้อหรือขายทอดตลาดขายต่อนั่นแหละ ก็สามารถไปวางขาย Babylon ได้เช่นเดียวกันนะครับ ก็คนที่สนใจ land ใครมีชื่อคืนนี้มาเจอกันครับ เดี๋ยวผมจะเข้าไปซื้อเหมือนกัน เขาจะทิ้งเวลาให้ 12 ชั่วโมง จะไปปิดอีกทีนะ 10 โมงเช้าพรุ่งนี้ครับ เพราะฉะนั้นคุณมีเวลาเข้าไปเนาะ ใครที่เข้าไปไม่ทัน 4 ทุ่ม 5 ทุ่มเที่ยงคืน หรือตอนเช้า 7 โมง 8 โมงก็ซื้อได้นะครับ ตัวต่อมาครับคือ Kawaii Islands ครับ เกมที่เคยรีวิวไปแล้วนะครับ และเขาทำการขายแพ็ค2แพ็คแล้วนะ 2 รอบแล้วนะครับ ตอนนี้เนี่ยเกมเตรียมตัวที่จะเปิดแล้วนะ เกมเตรียมเปิดแล้วนะครับ ในช่วงปลายเดือนนี้นี่ เขาออกมาประกาศใน Twitter ของเขานะครับ จะ launch เกม next week หรือสัปดาห์หน้าครับ สัปดาห์หน้านะก็คือปลายเดือนของกันยายนหรือต้นเดือนตุลาคมนั่นเอง ก็มีคนสอบถามมานะว่าเกมจะเปิดทันไหมตอนนี้เขาประกาศใน Twitter เรียบร้อยนะครับ รวมไปถึงการขายเหรียญในแพลตฟอร์มของเขาเองนะครับ เหรียญที่ชื่อว่า Kawaii KWT ครับ ซึ่งตอนนี้ใครที่เคยไปซื้อในแพ็คของเขานะต้องใช้เหรียญไอริใช่ไหมฮะ ก็คือเป็นเหรียญตัวกลางแหละ ที่จะมาซื้อตัวแพ็กเกจของเขานะครับ แต่ตอนนี้เขาจะออกเหรียญมาใหม่นะครับ ซึ่งผมเคยทำรีวิวไปแล้วว่าเมื่อออกเหรียญมาจะมี audit ตามมาด้วยนะ เพราะเขาจะใช้ audit ในการตรวจโทเค็นของเขานะครับ เพราะฉะนั้นใครสนใจเกมนี้นะ ก็เตรียมตัวที่จะเข้าไปเล่นเกมละนะครับ มีคนหลายคนถามนะครับว่าแพ็กเกจที่เขาขายดูความ rare ยังไง ผมยังไม่เห็นนะเรื่องความ rare นะครับ ซึ่งหลักๆเลยที่ผมใช้ดูก็คือว่าต้นไม้ที่ผมได้มามันสามารถให้ผลไม้เอาไปให้สัตว์เลี้ยงที่ได้มาด้วยหรือเปล่านะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณเข้าไปดูในสัตว์เลี้ยงของคุณก่อนนะว่ากินผลไม้ชนิดไหน แล้วต้นไม้ของคุณสามารถให้อาหารสัตว์เลี้ยงของคุณได้ไหม ซึ่งถ้าเกิดมันให้ได้ ก็แสดงว่าสัตว์เลี้ยงจะให้ผลผลิตตามออกมา มันก็จะเป็นลูปของมันนะครับ แต่ถ้าเกิดใครที่ไปดูแล้วว่าสัตว์เลี้ยงของคุณที่ซื้อแพ็คมานะ ไม่สามารถกินอาหารในต้นไม้ของคุณได้เลย คุณก็อาจจะต้องไปหาในตลาดกันอีกทีหนึ่งนะครับ แล้วเดี๋ยวตัวเกมเปิด เราจะมาดูกันอีกทีว่าเกมเป็นอย่างไรบ้างนะครับ ซึ่งมีคนเข้าไปทดลองเล่นแล้วนะ ในเกมโทรศัพท์มือถือที่ค่ายนี้เคยทำหรือ Imba เนอะ ก็บอกว่าเกมเป็นเกมในสายผู้หญิงแหละแต่เล่นเพลินๆเล่นเพลินนะครับก็ต้องไปดูอีกทีว่าเกมนี้สุดท้ายแล้วคุณจะเปย์ให้กับเกมหรือคุณจะ earn จากเกมมากกว่ากันครับ ข่าวต่อมาอยู่ที่ Faraland ครับ Faraland เนี่ยเป็นเกมที่ทุกคนรู้กันนะว่าตัวละครได้ขายไปหมดเรียบร้อยนะครับและมามีการขายใน Marketplace ด้วยราคาที่ค่อนข้างสูงครับล่าสุดเนี่ยใน AMA นะครับเขาก็มีการประกาศเรื่องราวเกี่ยวกับ Soulstone นะ Soulstone คืออะไรครับ Soulstone ก็คือระบบของที่คุณสามารถไป เรียกตัวละครหรือ character ของคุณที่เป็น Demi Human มาได้ครับซึ่งอัตราการใช้เรียกตัวละครเนี่ยคุณไม่ต้องไปซื้อจากตลาดและราคา 0.8 หรือ 1 BNB เนี่ยไม่ต้องใช้นะครับแต่คุณใช้ Soulstone ในการเรียกตัว character ออกมาต่อสู้ได้ครับแต่เมื่อ character ของคุณหมดคือหมด Energy หมดพลังนั่นแหละคุณก็ต้องไปจ่าย Soulstone มาเพิ่มนะครับก็คือเป็นอัตราเหมือนราวๆค่าเช่าแล้วกันเนาะในการที่จะเช่าตัวละครมาเล่นได้ครับและคุณก็เก็บเงินเข้าไปซื้อตัวละครตัวหลักมาก็คล้ายๆกับเจ้า PVU เหมือนกันนะที่คุณจะไปเช่าต้นไม้มาผลิตผลผลิตให้กับคุณนะครับแล้วคุณก็เก็บเกี่ยวผลผลิตเอาไปซื้อต้นหลักหรือต้นจริงก็หลักการนี้คล้ายๆกันนะยังไงเราต้องดูรายละเอียดอีกทีนึงเมื่อเกมใกล้ออกนะครับว่าอัตราจะเป็นยังไงบ้างครับนี่คืออัปเดตของ Faraland ครับ ตัวต่อมานะครับมาดูเกมสายซิ่งกันบ้างนะที่จะพาคุณไปท่องจรวดทะลุอวกาศนะครับเขามีอัปเดตหลายส่วนเลยนะครับซึ่งผมก็ต้องขอโทษด้วยที่ไม่ตามอัปเดตให้นะในตัวนี้แต่ตัวนี้ผมยังเล่นอยู่นะครับยังเล่นอยู่นะอันดับแรกอัปเดตของเขานะครับตัว Rocket ของเขามีการขายเป็นแพ็กเกจนะครับซื้อ4แถม1ทั้ง2ตัวเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวถูกหรือตัวแพงนะครับและตัวถูกเนี่ยเขามีการอัพราคาขึ้นมานะจาก 2,000 Rocket เนี่ยอัพราคาขึ้นมานะ step แรกน่าจะเป็น 2,500 ตอนนี้ผมไม่แน่ใจว่าเขาอัพมาเป็น 3,000 หรือเปล่านะครับก็ใครที่จะเข้าไปลองดูนะครับและเตรียมที่จะเปิดระบบใหม่ขึ้นมาครับในช่วง end of this month หรือสิ้นเดือนนี้ครับระบบแรกคือระบบ Space Lance ครับที่จะให้คุณมาต่อสู้กันหรือระบบน่าจะเป็นคล้ายๆกับ PVP อีกส่วนหนึ่งคือ Marketplace ครับที่จะทำให้คุณเนี่ยไปซื้อขายแลกเปลี่ยนจรวดในท้องตลาดได้สำหรับใครที่มีทุนไม่พอนะก็อาจจะไปซื้อขายในตลาดได้ครับเพราะผมคาดการณ์มาว่าอาจจะมีคนที่ซื้อแพ็กเกจ4แถม1เนี่ยเอามาขายในราคาที่มันถูกกว่าคุณไปหาซื้อจากต้นทางหรือจากตัวเกมนะครับและเกมนี้ยังมีระบบทางด้าน reference ด้วยนะซึ่งผมไม่ขอลง reference ของผมแล้วกันนะครับตัว link code นะระบบเขาเป็นอย่างนี้ครับใครที่ไปใช้ reference code จากเพื่อนๆนะคุณจะได้รับส่วนลด 5% ครับในการซื้อของจากตลาดผมน่าจะคิดว่าจากตัวเกมเองนะครับอาจจะไม่ใช้ระบบ Marketplace ที่คนอื่นเอามาขายล่ะแต่คนที่ให้ reference code เขาก็จะได้เปอร์เซ็นต์ในส่วนแบ่งตรงนี้ด้วยบางส่วนนะครับก็เรียกว่าเป็นฟังก์ชันของการ win-win situation แล้วกันคนที่ใช้โค้ดก็ได้คนที่ให้โค้ดก็ได้ ยังไงก็ฝากกลุ่ม Telegram กลุ่มคนไทยแล้วกันนะ ใครที่สนใจเกมนี้และอยากใช้โค้ดครับ เข้าไปในกลุ่ม Telegram ของไทยกรุ๊ปนะ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่าง คุณเข้าไปได้เลยครับ มีโพสต์ปักหมุดอยู่ที่เพื่อนๆเอาไปลง reference code คุณใช้ตรงนั้นเข้าไปซื้อได้นะครับ ซึ่งตรงเนี้ยผมเล่นมาแล้วนะครับ ประมาณ 1 สัปดาห์เนาะ ผมถอนทุนไปได้สัก 60-70% แล้วจากเกียร์ตัวเกมนะครับ ยังไงก็รออีกสักพักหนึ่งผมน่าจะถอนทุนหมด แล้วก็ปล่อยการเล่นเกมยาวๆ เพราะเกมนี้เขามีค่าแก๊สแต่จะจ่ายชดเชยค่าแก๊สมาในรูปแบบของเหรียญ Rocket ครับ ส่วนสุดท้ายครับ เจ้า Thetan Arena ครับ เกมนี้ก็เปิดให้เล่น Alpha Test นะ ซึ่งผมไม่ได้ไปลงชื่อ Alpha Test กับเขาหรอก เพราะว่าติดเกมอื่นๆนะครับ ก็ตอนนี้เกม Alpha Test เนี่ยเปิดให้เล่นแล้วนะ ใครที่ลงชื่อเอาไว้ก็ได้สิทธิ์ในการเข้าไปทดสอบเล่นเกมนี้นะครับ ในเครือข่ายของ Blockchain ส่วนใครไม่ได้ครับ ก็ยังสามารถทดลองเกมได้อยู่นะ ในเกมที่ชื่อว่า Hero Strike จากทีมผู้พัฒนาเดียวกันครับ ซึ่ง Alpha Test จะไปหมดวันที่ 2 ตุลาคมครับ 2 ตุลาคมนะ แสดงว่าตัวเกมหลักไม่มาก่อนหน้านั้นแน่นอนนะครับ เพราะฉะนั้นใครสนใจ Thetan Arena ตัวเล่นเกม ผมคาดว่าน่าจะมาหลังวันที่ 2 วันที่ 3 ตุลาล่ะ หรือราวๆวันที่ 10 ตุลาถ้าเขาจะเปิดนะ เร็วที่สุดน่าจะประมาณนั้นนะครับ ใครสนใจเกมนี้อาจจะเข้าไปซื้อเหรียญของเขาเตรียมเอาไว้ก่อน เพื่อซื้อตัวละครเนาะ ผมทำสรุป white paper เอาไว้แล้วนะครับสำหรับ Thetan Arena ใครสนใจไปดูรายละเอียดได้คร่าวๆ คุณสามารถเล่นฟรีได้สำหรับเกมนี้ แต่ซื้อขายแลกเปลี่ยนหรืออัตราผลตอบแทนจะน้อยกว่าคนที่ซื้อตัวละครหลักหรือกล่องกาชาปองจากตัวเกมครับ เพราะฉะนั้นใครอยากเริ่มสตาร์ทเร็ว อยากเริ่มเล่นเร็ว ได้ผลตอบแทนเร็ว คุณต้องจ่ายเงินให้ตัวเกมส่วนหนึ่งนะ แล้วเข้าไปเล่นกันครับ ก็น่าจะช่วงต้นเดือนตุลาคม ค่อยมาดูกันอีกทีว่าตัวเกมจะเปิดยังไงบ้าง ส่วนสุดท้าย Pocoland นะครับ เป็นสุดท้ายของสุดท้ายอีกทีนะ อันนี้มาอัปเดตคร่าวๆแล้วกันนะครับ ว่า Pocoland เนี่ยเขาก็มีการลงข่าวคราวของเขาความคืบหน้าของเขาอยู่นะ ใน Twitter นะครับ เรื่องราวเกี่ยวกับตัวละครของเขานะครับ ซึ่งตัว gameplay ยังไม่ออกมาเป็นวิดีโอให้เล่นนะครับ แต่ผมคิดว่าตัว ข้อมูลของเขาค่อนข้างเยอะล่ะ เดี๋ยวยังไงอาจจะรวบรวมข้อมูลอีกที แล้วมาทำการสรุปเป็นคลิปแยกอีกทีนะครับสำหรับ Pocoland นะ ใครที่รอคอยตัวเกม ราคาตอนนี้ก็ร่วงไปราวๆ 0.3 US ดอลลาร์นะครับ ซึ่งผมยังถืออยู่นะ ผมยังถือและก็ยังดอยเป็นเพื่อนทุกคนอยู่นะครับ ผมก็คาดว่าตัวเกมเปิดน่าจะเห็นอะไรที่ดีขึ้นกว่านี้นะครับ นะและทั้งหมดก็คือข่าวสารประจำสัปดาห์นี้ครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยแล้วกันนะครับ และเดี๋ยวข่าวสารใหม่ๆผมจะมาตามอัปเดตอีกที แล้วก็คิวเกมใหม่อีกเพียบเลยนะครับ อีกเยอะมากนะฮะ ให้ทุกคนได้เล่นแล้วก็ได้เสียเงินกันนะครับ ยังไงก็ฝากไว้แค่นี้แล้วกันนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ